เฮาก็ใส่แว่นเนาะ เฮาก็ตาดีตั๊ว ดอกน้อยๆ น้อยๆ งามๆ มีหมู่บ่ ติดทางเลย เพิ่นย่างไปย่างนี่เพิ่นบ่เห็น ย่างกาย เพิ่นย่างกาย เอาเครื่องคุงเอาต่อ นี่จ้ะ มันบ่ค่อยได้เว้าเด้อจ้ะ มากับกลุ่มคนไทย เพิ่น ค่อยได้เว้า นี่จ้ะ นี่ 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 งามๆ พุ้นน่ะ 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 เพิ่นอันใบไม้ปกอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ลามไปพุ้นจ้ะ งามเบิดใบไม้ปกอยู่นี่ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ เออ นี่ เก็บอย่างมัน นี่ อู้ ดอกน้อย น้อยบ่เอา รุ่นนี้ นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 นี่อีกว่า ต้องให้ได้จ่มได้เว้า นี่เด้อจ้า เห็ด หมวกส้ม โอ้ย ได้หมวกส้ม ส้มก็เอา หมวกส้มอร่อย มีหมู่บ่ จ้ะ อุ้ย ดอกงามๆ เลย จะมีหมู่มีพวกให้อีกละ สวยงามขนาด อย่าบอกเด้อว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโออีกเด้อ ตัดจนแล้วละยามใดยามนั้น ตัดแล้วยามใดบ่ได้ถ่ายวิดีโอจักเทื่อ โอ้ย งืดเจ้าของหลาย ตัดยามใดบ่ได้ถ่ายวิดีโอดอกงามๆ ชั่วหลาย เห็นแต่ละดอกก็เห็นดอกงามๆ ให้แน่กะบ่นี่ นี่อยู่ในแกกอะ อยู่ในคักในแน่ เอ้ย ผู้ใดสิเห็น แม่ จ้ะ เอา ไป ผู้รู้อยู่ย่างมา นี่จ้า ผลงานวันนี้ ดอกสวยๆ เยอะ